รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดียามเช้าค่ะ 8 นาฬิกาแล้วนะคะ ได้เวลาลุกจากเตียงมาเปิดหน้าจอรอรับสาระความรู้และความบันเทิงไปพร้อมๆกันแบบนี้ค่ะ เป็นประจำทุกเช้าวันอาทิตย์ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยกับอดีตขุนคลังของเมืองไทยค่ะกรณ์ จาติกวณิชนะคะ จะพูดคุยกันเรื่องอะไรน่าสนใจขนาดไหนเราไปชมตัวอย่างในรายการกันก่อนค่ะ ความสำเร็จในชีวิตของคุณกรณ์จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยค่ะ ถ้าเขาไม่ได้เป็นคนที่รักการอ่านและขวนขวายหาความรู้อยู่ตลอดเวลา
คือผมคิดว่าอ่านอะไรก็อ่านไปเถอะ ขอให้สร้าง ค่านิยมเรื่องของการอ่านหนังสือ
แล้วก็ต้องไปหาข้อมูลเพิ่ม ซึ่งก็จะเพิ่มความมั่นใจให้เราในการลงทุน
อย่างที่ได้เกริ่นเอาไว้ตั้งแต่ทีแรกนะคะ ว่าวันนี้เราจะไปพูดคุยกับอดีตขุนคลังของเมืองไทยค่ะ เจ้าของฉายาหล่อโย่ง ซึ่งก็จะเป็นใครไปไม่ได้นะคะ นอกจากคุณกรณ์ จาติกวณิชค่ะ เรื่องราวชีวิตของกรณ์ จาติกวณิชมีความน่าสนใจเป็นอย่างมากค่ะ นอกจากเขาจะสำเร็จการศึกษาจากสถาบันการศึกษาชั้นดีแล้ว เขายังมีความโดดเด่นในเรื่องความรู้ทางด้านเศรษฐกิจ ซึ่งเห็นได้ชัดจากประสบการณ์ในด้านการทำงานของเขา เพราะเขาเคยได้ชื่อว่ามนุษย์ทองคำที่รุ่งเรืองที่สุด เคยเป็นผู้ก่อตั้งไฟแนนซ์ที่ประสบความสำเร็จที่สุด ชีวิตของคุณกรณ์ จาติกวณิชถือว่าประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งเลยล่ะค่ะ เพราะเขาเคยได้รับรางวัลเปรียวอวอร์ดในปี 2005 ซึ่งเป็นบุคคลคุณภาพแห่งปี ที่ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน มีชื่อเสียงจนเป็นที่รู้จักในแวดวงสังคมไทย และเมื่อก้าวเข้าสู่เส้นทางการเมือง คุณกรณ์ก็สามารถใช้ประสบการณ์เหล่านี้ สร้างส่วนผสมที่ลงตัว บวกกับความเป็นตัวของตัวเองในการวิเคราะห์เหตุการณ์บ้านเมืองได้อย่างตรงไปตรงมา โดยเฉพาะในประเด็นเศรษฐกิจต่างๆ ที่ชี้ขาดเฉียบคม ด้วยข้อมูลที่แม่นยำและชัดเจน จนทำให้เขากลายเป็นนักการเมืองที่หลายคนจับตามอง ความสำเร็จในชีวิตของคุณกรณ์จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยค่ะ ถ้าเขาไม่ได้เป็นคนที่รักการอ่านและขวนขวายหาความรู้อยู่ตลอดเวลา วันนี้นะคะเราจะมาเจาะลึกชีวิตของคุณกรณ์กันค่ะ ที่เขาคลุกคลีอยู่กับหนังสือมาตั้งแต่เด็กๆนะคะ จนทำให้เขารักการอ่านมาจนถึงปัจจุบัน แล้วก็เห็นความสำคัญของการอ่านเป็นอย่างมากค่ะ เดี๋ยวเราจะไปถามคุณกรณ์กันนะคะว่าการอ่านหนังสือนั้นมีบทบาทสำคัญต่อชีวิตของคุณกรณ์มากขนาดไหนค่ะ
สนับสนุนให้คนไทยเปิดโลกการเรียนรู้โดย ซีเอ็ด เลิร์นนิ่ง เซ็นเตอร์
สำหรับผมนี่ก็ เป็นมีบทบาทสำคัญมากนะครับตั้งแต่ ยังเด็กๆจนถึงทุกวันนี้เนี่ยผมก็ยังมีของขวัญวันเกิดที่คุณพ่อคุณแม่ให้ผมทุกปี ตั้งแต่ผมน่าจะอายุประมาณ 6-7 ขวบนะครับก็จะรับหนังสือที่คุณพ่อคุณแม่ก็จะเขียนอวยพรวันเกิดให้แล้วผมก็เก็บมาเป็น10เล่มนะครับ แต่ละเล่มก็เต็มไปด้วยความทรงจำ ลักษณะของหนังสือที่อ่านก็เปลี่ยนไปตามวัย นะครับแต่ ต้องถือว่าหนังสือมีบทบาทสำคัญในการพัฒนาความคิดแล้วก็ ให้ความเพลิดเพลิน กับผมมา อย่างต่อเนื่องครับถือว่าเป็นหนึ่งใน ปัจจัยชีวิตที่มีความสำคัญมากที่สุดเลยก็ว่าได้
ก็อย่างที่คุณกรณ์บอกนะคะว่าการอ่านหนังสือนั้นมีความสำคัญต่อชีวิตมากค่ะ เพราะหนังสือให้ทั้งความรู้ความคิดแล้วก็ความรื่นรมไปพร้อมๆกันค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังคุณกรณ์กันต่อนะคะว่าคุณกรณ์ชอบอ่านหนังสือแนวไหนกันบ้างค่ะ
ผมอ่านทุกแนวเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นหนังสืออิงประวัติศาสตร์ นวนิยายจะเป็นภาษาไทยภาษาอังกฤษก็ไม่เกี่ยงล่าสุดเลยเนี่ยเพิ่งอ่านประวัติชีวิต ของ ทหารอเมริกันคนหนึ่งที่ มีเรื่องราวที่น่าสนใจมากแล้วก็เพิ่งทำเป็นหนังนะครับหนังชื่อเรื่องคือ Unbroken เขาเคยเป็นนักวิ่งโอลิมปิกไปวิ่ง แข่งที่โอลิมปิกที่เบอร์ลิน ในปีที่ ฮิตเลอร์เป็นเจ้าภาพนะครับแล้วก็ได้พบกับฮิตเลอร์ด้วยแต่หลังจากนั้นเขาก็ไปรบกับญี่ปุ่นแล้วก็เครื่องบินตกกลาง มหาสมุทรแปซิฟิกแล้วก็รอดชีวิตอยู่บนเรือยาง ได้40กว่าวันโดยไม่มีอาหารและน้ำจากนั้นถูกจับเข้าเป็นเชลยศึกในค่ายทหารที่ญี่ปุ่นก็ถูกทารุณกรรม บังคับใช้งาน อย่างทาสเนี่ยอยู่ประมาณเกือบ2 ปี นะฮะก็ รอดมาได้ยังไง <coughs> มีทัศนคติในการให้อภัย ทุกคนยังไง เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจคือผมคิดว่าอ่านอะไรก็อ่านไปเถอะ ขอให้สร้าง ค่านิยมเรื่องของการอ่านหนังสือแล้วหลังจากนั้น ผมคิดว่าตาม ความสนใจที่คนเรามีเราก็จะเลือกเองนะครับว่าเราจะอ่านอะไร
แล้วเราก็ได้ถามถึงเรื่องการใช้อินเทอร์เน็ตของเด็กรุ่นใหม่นะคะ ที่ให้ความสนใจแล้วก็อ่านข้อมูลต่างๆ ผ่านมือถือหรือแท็บเล็ตมากกว่าที่จะอ่านจากหนังสือค่ะ ซึ่งเรื่องนี้นะคะ คุณกรณ์ก็ให้คำแนะนำไว้น่าสนใจค่ะ
ผมเองไม่ค่อยอ่านผ่านแท็บเล็ตนะครับชอบอ่านหนังสือเล่มกระดาษ แต่ว่าต้องยอมรับเลยว่า เดี๋ยวนี้เนี่ยบางทีเราอาจจะอ่านหนังสือน้อยลงนะครับสูญเสียเวลาไปกับอุปกรณ์สมัยใหม่เยอะเกินไปนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกโซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆ Instagram หรือแม้แต่เพียงแค่ตอบ LINE ตอบ WhatsApp อะไรประเภทนี้เนี่ยมันเวลามันหมดไปชั่วโมงสองชั่วโมงบางทีโดยที่เราไม่รู้ตัวถามว่า แล้วเราได้อะไรไหมนะครับจาก การเล่น โทรศัพท์มือถือเล่น iPhone เล่น iPad เนี่ยจริงๆแล้วบางทีเราได้ไม่เยอะหรอกครับ เพราะฉะนั้นถ้าจะให้ผมแนะนำนี่ก็คือ หัดที่จะจำกัดเวลา ให้กับตัวเองสมมุติว่าเรามีเวลา 2-3 ชั่วโมงก่อนเข้านอน อย่างน้อยกันเวลาไว้สักชั่วโมง ให้กับหนังสือ แล้วเราจะพบว่าเราได้อะไรจากการหยิบหนังสือขึ้นมาอ่านมากกว่าที่เราคิด
ลองเอาคำแนะนำที่คุณกรณ์บอกไปใช้กันดูนะคะ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามค่ะที่คุณได้สัมผัสกับตัวหนังสือนะคะ คุณจะมีแนวคิดแล้วก็มุมมองที่สามารถสร้างแรงบันดาลใจในการดำเนินชีวิตได้อย่างคาดไม่ถึงเลยล่ะค่ะ และสุดท้ายนะคะ คุณกรณ์ก็ได้ฝากแง่คิดเล็กๆน้อยๆให้กับคุณพ่อคุณแม่แล้วก็น้องๆเยาวชนให้เห็นความสำคัญของการอ่านกันด้วยค่ะ
ส่งเสริมนะครับผมคิดว่ามันไม่ใช่เรื่องล้าสมัยเลย ในยุคนี้ ค่าของอ่านหนังสือไม่ได้เปลี่ยนแปลงนะครับเทียบกับ ยุคก่อนในอดีตแล้วก็ผมคิดว่าสำหรับจากประสบการณ์การเลี้ยงลูกของผมเองซึ่งก็ให้ความสำคัญกับเรื่องของการอ่านเนี่ยนอกจากความรู้ความเพลิดเพลินความบันเทิงที่เขาได้รับจากการอ่านแล้วเนี่ย มันเป็นเรื่องของการฝึกสมาธิ นะครับแล้วก็ เป็น อะไรที่จะอยู่ติดตัวกับเขาตลอดไปครับเพราะฉะนั้นถ้ามีโอกาสก็อยากที่จะให้คุณพ่อคุณแม่ทุกคนนะครับให้ความสำคัญ กับการที่จะแนะแนวแนะนำให้น้องๆเนี่ยหยิบหนังสือขึ้นมาอ่าน
เป็นยังไงกันบ้างคะ คุณผู้ชมก็คงจะได้รู้จักตัวตนของผู้ชายคนนี้ที่มีต่อการอ่านกันไปพอสมควรแล้วนะคะ และนี่ก็คืออีกหนึ่งเรื่องราวดีๆ ที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้ค่ะ ส่วนช่วงหน้านะคะ เราจะกลับมาชมตอนจบบทสุดท้ายของเรียลิตี้ชีวิตหนูรินค่ะ สาวออฟฟิศผู้เตรียมตัวมั่งคั่งค่ะ มาร่วมลุ้นว่าหนังสือจะพาเธอไปถึงเป้าหมายที่วางเอาไว้ได้หรือไม่ค่ะ กลับมาอ่านให้เข้าเส้นกันต่อนะคะ กับช่วงที่จะทำให้คุณเห็นว่าการอ่านนั้นสามารถเปลี่ยนความคิดแล้วก็พลิกชีวิตคุณได้ค่ะ หลังจากที่เราพาคุณผู้ชมไปตามติดชีวิตของหนูรินนะคะ สาวออฟฟิศผู้เตรียมตัวมั่งคั่ง จนวันนี้ก็มาถึงตอนสุดท้ายแล้วค่ะ และแน่นอนค่ะ จะเป็นตอนที่พิสูจน์ให้คุณเห็นนะคะว่า คุณหนูรินนั้นสามารถพลิกชีวิตของตัวเองไปสู่ความมั่งคั่งได้ด้วยการอ่านค่ะ
เมื่อสัปดาห์ที่แล้วหลังจากที่คุณหนูรินได้อ่านหนังสือและได้พูดคุยกับคุณอัญพัฒน์ทรัพย์ยืนยง ผู้เขียนไม่ต้องไฮโซก็ลงทุนคอนโดได้ คุณหนูรินก็ไม่รอช้าครับ ใช้เทคนิคในหนังสือไปตรวจสอบคอนโดที่ได้เล็งไว้แล้ว เพื่อความมั่นใจและป้องกันความเสี่ยงในการลงทุน และอ่านเข้าเส้นยังได้มอบหนังสือรวยด้วยคอนโดให้อีกหนึ่งเล่มครับหนังสือที่จะมาเผยให้รู้ว่าคอนโดมิเนียมเป็นธุรกิจที่มีช่องทางในการทำกำไรหลายช่องทางสามารถทำเงินได้เป็นกอบเป็นกำพร้อมเทคนิคการซื้อขายที่จะทำให้ได้กำไรสูงสุดคุ้มค่าที่สุดรวมไปถึงโอกาสในการทำเงินง่ายๆที่เราอาจคาดไม่ถึง ส่วนคุณหนูรินอ่านแล้วจะได้ไอเดียเพื่อเสริมในการลงทุนของเธอจากการอ่านรวยด้วยคอนโดยังไงตามไปฟังด้วยกันเลยครับ
ในเล่มนี้จะมีคุยเรื่องของเส้นทางของรถไฟฟ้านะคะในอนาคต ซึ่งในอนาคตเนี่ยรถไฟฟ้าที่จะกระจายออกมาในเขตรอบนอกเนี่ยค่อนข้างเยอะ เราอาจจะไปดูไปเล็งข้อมูลของพวกคอนโดที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ตามเส้นทางของรถไฟฟ้าที่เขาแจ้งไว้ด้วยได้ค่ะ
จากสาวออฟฟิศธรรมดาคนหนึ่งที่มีวิถีชีวิตเหมือนมนุษย์เงินเดือนทั่วไปได้เงินเดือนปุ๊บก็มีรายจ่ายยาวเป็นหางว่าวทั้งค่าเช่าห้องค่าโทรศัพท์ดูแลพ่อแม่ซื้อของใช้เสื้อผ้าหน้าผม เฮ้อการจะมีเงินออมนั้นก็แสนยากแต่เมื่อได้อ่านหนังสือ Success Story เรื่องเล่าความสำเร็จในชุดพ่อรวยสอนลูกคุณหนูรินได้ปฏิวัติตัวเองด้วยการวางแผนการเงินและลงทุนเพื่ออนาคตด้วยการซื้อคอนโดให้เช่าจนถึงนาทีนี้เธอกำลังจะสร้างแลนด์มาร์คเพิ่มอีก2ห้องแล้วครับ
ณตอนนี้นะคะก็ไปเล็งห้องมาเพิ่มอีก2ห้อง อีก2ห้องนี่คือ มันจะอยู่ชั้น1กับชั้น2ซึ่งคาดว่าจะเป็นในเชิงพาณิชย์มากกว่าที่จะให้ผู้เช่า ก่อนหน้านี้ที่เราเล็งไว้เนี่ยแล้วก็ตามข้อมูลเดิมที่เราเคยอ่านหนังสือของทางคุณอัญญพัฒน์นะคะเราจะมุ่งไปที่เป็นผู้เช่าเป็นนักศึกษาเป็นสาวออฟฟิศแต่ล่าสุดที่ไปดูข้อมูลมาเนี่ย มันจะมีห้องเช่าที่อยู่ด้านล่าง ซึ่งเป็นชั้น1ชั้น2ซึ่งคาดว่า ถ้าหากว่าผู้เช่าที่มาเช่าของเราจริงๆอ่ะน่าจะทำในเรื่องของการพาณิชย์มากกว่าเช่าเพื่ออยู่อาศัยฉะนั้นตรงนี้อาจจะต้องทำการบ้านเพิ่มอีกนิดนึงค่ะ ตอนนี้ตั้งเป้าไว้ว่ายื่นเรื่องทุกอย่างให้เสร็จภายในเดือนตุลา แล้วก็อยากจะทำห้องให้เสร็จสรรพภายในพฤศจิกาพอเสร็จปุ๊บก็กะว่าจะออกปล่อยให้เช่าได้เลยทั้ง3ห้องพร้อมกันหมด
รายการอ่านเข้าเส้นก็ขอเป็นกำลังใจให้คุณหนูรินประสบความสำเร็จในการลงทุนและการวางแผนอนาคตและที่สำคัญเรายังมีหนังสืออีกหนึ่งเล่มครับมอบให้เป็นของขวัญสำหรับคุณหนูรินซึ่งเป็นประโยชน์แน่นอนสำหรับการวางแผนการเงินในอนาคตด้วยหนังสือเกษียณเร็วเกษียณรวยในชุดพ่อรวยสอนลูกที่จะมาชี้ทางสู่วิถีแห่งความมั่งคั่งอย่างยั่งยืนโดยไม่ต้องทำงานหนักไปตลอดชีวิตด้วยเคล็ดลับที่ผู้เขียนโรเบิร์ตทีคิโยสกิและคู่ชีวิตสามารถทำได้แล้วโดยการเกษียณรวยได้ในเวลาไม่ถึง10 ปีทั้งที่เริ่มต้นจาก2มือเปล่า
ก็รู้สึก happy มากค่ะ เพราะว่าทางรายการมีหนังสือดีๆ มาให้อ่านได้ทำข้อมูลเพิ่มนะคะ จากนั้นก็ได้พาทางหนูเรียนไปพบทางคุณอัญพัฒน์ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านนี้เลยก็ได้ ซึ่งทางคุณอัญพัฒน์ก็ได้ให้ข้อแนะนำที่ดีทีเดียวค่ะ เดิมทีเนี่ยมันจะเป็นข้อมูลแค่เราไปแตะข้อมูลนิดๆหน่อยๆว่าควรจะดูสภาพแวดล้อม ดูห้องเช่า ดูราคา แต่พอเราได้มาร่วมรายการ ได้ไปพบกับคุณอัญพัฒน์แล้วก็ได้อ่านหนังสือทั้งสองปก ไม่ต้องไฮโซก็ลงทุนคอนโดได้กับรวยด้วยคอนโดเนี่ยจะมีข้อมูลที่แน่นมากๆ ก็ทำให้เราได้ศึกษาเพิ่ม แล้วก็ต้องไปหาข้อมูลเพิ่ม ซึ่งก็จะเพิ่มความมั่นใจ ให้เราในการลงทุน แล้วก็ในการดูข้อมูลคอนโดในครั้งต่อไปด้วยค่ะ
และนี่ก็คืออีกหนึ่งฉากของชีวิตของอีกหนึ่งคนนะคะ ที่พยายามจะพลิกชีวิตตัวเองด้วยการวางแผนการลงทุนเพื่ออนาคตค่ะ โดยมีหนังสือเป็นโค้ชของเธอสำหรับการเล่นในเกมนี้ค่ะ และสัปดาห์หน้านะคะ เราจะพาคุณไปติดตามเรียลิตี้ตอนใหม่ค่ะ ซึ่งจะเป็นเรื่องราวชีวิตของใคร และจะมีหนังสือเล่มไหนมาเป็นตัวช่วยของพวกเขาต้องติดตามกันให้ได้ค่ะ ส่วนช่วงหน้านะคะ มีทั้งหนังสือแล้วก็นิตยสารออกใหม่รอกันอยู่ค่ะ เดี๋ยวกลับมาเปิดอ่านพร้อมๆกันค่ะ คุณผู้ชมคะการเรียนรู้เรื่องราวต่างๆ ผ่านตัวหนังสือนั้นนะคะ จะช่วยให้คุณพัฒนาระบบความคิด และก็เปิดมุมมองใหม่ๆในชีวิตได้เป็นอย่างดีค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ จะมีหนังสือและก็นิตยสารเล่มไหนกันบ้าง เราไปอ่านด้วยกันเลยค่ะ
สนับสนุนให้คนไทยรักการอ่านโดย ซีเอ็ด Book Center
ใครกำลังมองหาที่อยู่อาศัยต้องหยิบฉบับนี้มาอ่านกันค่ะ Home Buyer Guide ที่จะมาช่วยอัปเดตที่อยู่อาศัยโครงการใหม่ในทำเลตรงใจคุณสำหรับทำเลน้องใหม่น่าสนใจตอนนี้ก็ต้องที่ย่านดอนเมืองหลัก 6 เลยค่ะ โดยความโดดเด่นของย่านนี้อยู่ตรงที่ใกล้ทางด่วนถึง 2 สาย คือดินแดงดาวคะนอง และแจ้งวัฒนะบางปะอิน แถมยังมีโครงการรถไฟฟ้าสีแดงที่กำลังจะก่อสร้าง ตามมาด้วยโครงการ community mall และห้างสรรพสินค้าอีกหลายแห่ง ที่สำคัญทาวน์เฮาส์โครงการติดถนนใหญ่ราคาเริ่มต้นแค่ 2 ล้าน จึงกลายเป็นย่านซึ่งเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจอีกทำเลหนึ่งทีเดียวค่ะ แต่เห็นทีเรื่องกู้ซื้อบ้านจะไม่ง่ายอย่างใจหวังซะแล้วนะคะ กับการยกเลิกอัตราดอกเบี้ย MLR มาใช้ MRR อ้างอิงแทน ซึ่งก็ทำให้อัตราดอกเบี้ยกู้ที่อยู่อาศัยขยับสูงกว่าเดิมถึงกว่า 1% ซึ่งก็อาจทำให้ผู้กู้รายใหม่สามารถกู้ได้ยากขึ้นค่ะ แต่จะด้วยเหตุผลอะไรต้องติดตามอ่านกันค่ะ และถ้าคุณกำลังเล็งว่าจะกู้เงินเพื่อที่อยู่อาศัยอยู่แล้วก็ ลองมาสำรวจกำลังซื้อและความสามารถในการผ่อนบ้านและคอนโดของคุณกันก่อนดีกว่าค่ะ ด้วย 8 วิธีประเมินกำลังซื้อกับหลักการเบื้องต้นง่ายๆ ที่จะช่วยเช็คความพร้อมก่อนการซื้อที่อยู่อาศัยของคุณ จะมีอะไรที่ต้องนำมาคิดคำนวณบ้าง ก็ต้องลองอ่าน Home Buyer Guide ฉบับนี้ค่ะ หลายคนคงยังจำได้ดีกับภาพยนตร์สุดระทึกของสัตว์ร่างยักษ์จากโลกล้านปีที่เคยสร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับคนดูมาแล้วเมื่อกว่า 10 ปีก่อน อย่างหนังเรื่อง Jurassic Park ฟิล์มแม็กซ์ฉบับนี้จึงขอชวนคุณออกผจญภัยไปด้วยกันอีกครั้งกับเบื้องหลังของหนังฟอร์มยักษ์แห่งปี Jurassic World การฟื้นคืนชีพออกโลดแล่นบนแผ่นฟิล์มอีกครั้งของสัตว์ร้ายจากยุคดึกดำบรรพ์โดยหนังภาคต่อในภาค 4 นี้ ถึงแม้จะไม่ใช่ฝีมือการกำกับของผู้ให้กำเนิด Jurassic Park อย่างสตีเวน สปิลเบิร์ก แต่เขาก็นั่งแท่นเป็นโปรดิวเซอร์ด้วยตัวเอง และเป็นผู้คัดเลือกโคลิน เทวโล ผู้กำกับหนังหน้าใหม่มารับหน้าที่ผู้กำกับในหนังเรื่องนี้ ที่เทรวโลจะมาเล่าให้ฟังกันค่ะว่า Jurassic World ในแบบฉบับของเขาจะเหนือจินตนาการ และสร้างความตื่นเต้นให้กับผู้ชมได้มากแค่ไหนอีกหนึ่งหนังฟอร์มยักษ์ที่แฟนหนังตั้งตารอก็คือ Tomorrowland หนังแนวไซไฟผจญภัยเรื่องใหม่จากค่าย Disney Motion Picture ซึ่งหลายคนอาจจะยังไม่ทราบว่าที่มาของหนังเรื่องนี้ได้แรงบันดาลใจมาจาก Tomorrowland ซึ่งเป็นโซนหนึ่งในสวนสนุกดิสนีย์แลนด์ ใครที่กำลังคิดว่าจุดกำเนิดของหนังดูช่างน่าขำเหลือเกิน ขอบอกเลยว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรก เพราะดิสนีย์เคยใช้แรงบันดาลใจเล็กๆ จากเครื่องเล่นที่ชื่อ Pirates of the Caribbean สร้างหนังที่ประสบความสำเร็จครองใจคนดูมาแล้ว แล้วทำไมการออกไปเยือนอนาคตด้วย Tomorrowland ในครั้งนี้จะทำสิ่งเดียวกันไม่ได้ คิดง่ายๆ อย่างนิทานธรรมะ หนังสือนิทานที่จะทำให้คุณลดอัตตาและปล่อยวางความทุกข์ในจิตใจ ผ่านเรื่องเล่านิทานธรรมะที่แฝงไว้ด้วยข้อคิดเตือนใจ โดยมีพระอาจารย์นักบวชผู้เคร่งขรึมเป็นตัวดำเนินเรื่อง และเป็นผู้คอยให้สติแก่ผู้คนที่มาพบท่าน ด้วยจิตใจที่รุ่มร้อนและโอบอุ้มความทุกข์ไว้ภายในใจ ซึ่งพระอาจารย์ก็ได้ให้ธรรมะอันแสนเรียบง่ายกับคนเหล่านั้นไว้เป็นเครื่องเตือนสติในการพาตัวเองให้หลุดพ้นจากความทุกข์ทั้งปวง ไม่ว่าจะเป็นความทุกข์จากการไม่ปล่อยวาง วิธีปลดเปลื้องทุกข์โดยการไม่ยึดติด การสำรวจจิตใจตนเองเพื่อพบหนทางแห่งความสุข และการรักษาจิตใจให้สุขสงบแม้โลกภายนอกจะวุ่นวาย โดยการเล่าเรื่องของนิทานเล่มนี้เป็นไปอย่างสั้นกระชับเข้าใจง่าย เหมาะแก่เยาวชนผู้ที่เริ่มต้นศึกษาธรรมะ หรือผู้ที่ชื่นชอบศึกษาธรรมะเชิงปรัชญา ที่รับรองว่าการนั่งอ่านหนังสือเล่มนี้จะไม่ทำให้คุณเบื่อหน่ายในการทำความเข้าใจถึงหลักธรรมะอีกต่อไปค่ะ ส่วนใครที่กำลังมองหาเส้นทางใหม่ในการเดินทางตามเราไปเยือนเมืองเล็กน่ารักกับหนังสือเล่มนี้กันเลยค่ะ ลำปาง Pocket Guide ที่จะพาเราไปสัมผัสโอบอุ่นของเมืองรถม้า และไปเยือนลำปางทั้งทีก็ต้องไม่ลืมไปไหว้พระขอพร พร้อมทั้งชื่นชมความงามของสถาปัตยกรรมเก่าแก่ที่วัดพระธาตุลำปางหลวง วัดคู่บ้านคู่เมืองชาวลำปางค่ะไหว้พระอุ่นใจกันแล้วไปศึกษาประวัติศาสตร์เมืองลำปางแบบสนุกแถมได้ความรู้กันต่อที่หอปุมละกรพิพิธภัณฑ์มีชีวิตที่จะทำให้คุณรู้จักลำปางแบบม้วนเดียวจบ และถ้าคุณบังเอิญไปเยือนลำปางช่วงวันเสาร์อาทิตย์ ก็ต้องไม่พลาดไปเดินช็อปแบบชิลๆที่ถนนคนเดินกาดกองต้า ซึ่งหลายคนติดใจบรรยากาศของสองฝั่งถนนที่ขนาบไว้ด้วยบ้านไม้เก่าเรือนแถวโบราณ ที่เรียงรายกลายเป็นวิวสุดคลาสสิก แถมยังมีของยั่วใจให้ช็อปกันจนเพลินไปเลยค่ะ แล้วก็ได้เวลาพาพุงกลมๆไปเพลิดเพลินเจริญอาหารกันบ้างนะคะ ไปอร่อยที่แรกกันที่ร้านอาหารแม่แหกับเมนูอาหารเมืองเหนือเลิศรสอร่อยล้ำ ทั้งไส้อั่วแกงฮังเล น้ำพริกหนุ่ม ที่ใครได้ชิมเป็นต้องยกนิ้วให้ หรือจะอร่อยแบบง่ายๆ ด้วยเมนูข้าวซอยก็ลองแวะไปได้ที่ร้านข้าวซอยโอมา ที่นักชิมลงความเห็นว่าล้ำแต๊ๆลองชิมแล้วไม่ผิดหวังปิดท้ายด้วยการซุกตัวบนเตียงอุ่นๆกับที่พักสุดเก๋ ใครชอบแนวไหนก็เลือกกันได้ตามอัธยาศัย ทั้งหมดนี้คือความสุขเรียบง่ายที่คุณสามารถพบได้ที่ลำปางค่ะ
คุณผู้ชมคะสัปดาห์ที่แล้วนะคะ เราเอาใจนักอ่านตัวน้อยไปแล้วค่ะ สัปดาห์นี้ค่ะ เราก็เลยมีหนังสือมาแจกสำหรับผู้ใหญ่บ้างนะคะ จากสำนักพิมพ์บันบุ๊กส์ค่ะ ซึ่งมีมาแจกด้วยกัน2เล่มนะคะ กติกาก็ง่ายๆค่ะ เพียงส่งข้อความแนะนำรายการ หรือว่าจะส่งคำถามเกี่ยวกับปัญหาต่างๆ ที่อยากจะให้เราแนะนำหนังสือไว้ช่วยแก้ไข มาที่ Facebook อ่านเข้าเส้น ข้อความไหนโดนใจเราก็รับหนังสือไปเลยท่านละ1เล่มค่ะ สัปดาห์หน้านะคะ กลับมาท่องโลกกว้างไปกับการอ่านด้วยกันใหม่ในรายการอ่านเข้าเส้นค่ะ 8 โมงเช้าทางช่องวันแห่งนี้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ